ดึงละดึงละอยู่ครับเพื่อนๆอยู่ครับตัวนี้น่าจะมีไซส์นะโอ้ยแหลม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 เลยครับ สวยเพื่อนๆมาอีกแล้วครับผม ไซส์สวยไซส์สวย ครับเพื่อนๆเหมือนเดิมครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ EP 6ครับผม ลงไม้แรกเพิ่งจะลงไปครับผม ไก่เกย เลือด แค่ถุงเดียวครับผม มาลุ้นกันว่าจะมีไหมมีตัวไหมวันนี้ ลุ้นกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมตกปลากดเหมือนเดิมวันนี้หลังฝนตก จะมีตัวไหมครับผมไปลุ้นกัน เพื่อนๆสวัสดีครับผมวันนี้มาตกปลากดครับผม หลังฝนตก ปลากด EP 6ครับผมเพื่อน ตัวไม่โตครับผม เข้ามาแล้วครับผมตัวแรก ครับผมประเดิม EP 6ครับผมเพื่อนๆที่เดิม โอเคครับผม แต่ดึงเหมือนไม่กลืน เนี่ยดึงไม่กลืนครับเพื่อนๆ ดึงคาบ เอาใหม่เอาใหม่ครับ ต่อจูนเพื่อน น่าจะเป็นตัวเดิมนั่นแหละ ต่อแล้วก็เงียบ ดึงละดึงละอยู่ครับเพื่อนๆอยู่ครับตัวนี้น่าจะมีไซส์นะโอ้ยว่าจะไปแล้วว่าจะมีไซส์ โอ้ ตัวนี้มีไซส์เพื่อนๆมีไซส์ครับผมสวยๆ สวยเลยครับ ฟังเสียงครับเพื่อนหลุดแล้วเห็นไหมดีนะเอาขึ้นมาทัน โอเคครับผมเก็บเพื่อน เก็บครับผม น้องออดแอดออดแอดเลย ไม่อยู่เพื่อนๆน่าจะเป็นปลาตัวเล็กตอด โอ้เสียดาย เอาใหม่ครับ นี่ครับมาอยู่ประมาณได้2 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว พอดีหลบฝนก่อนครับผมฝนตก ก็เลยไม่ได้ตกหลบฝนไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงแหละ พอได้อยู่ครับผม งัดมาเรื่อยๆครับ EP 6ครับผม ครับเพื่อน ใสสวยมาอีกแล้วครับผม แหลมๆเลยครับผม งัดเพลินๆ งัดเพลินเลยครับวันนี้เหมือนเดิมครับผม EP 6มาเรื่อยๆเพื่อน มาเรื่อยๆครับผม ไม่เห็นตอนวัดครับผมแบตจะหมด วัดมาเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวค่อยดูสรุป ทีเดียวครับผม วัดเพลินเหมือนเดิมครับ สวยๆไซส์งามๆเลยครับผม มาแล้วครับเพื่อน แหลมๆแหลมๆเลยครับ เก็บครับผม มาแล้วโอ้ใช้งานอยู่ มาเรื่อยๆครับผม แจ่มๆ ที่เอากระปุกไว้ฝั่งนี้เพราะว่ามันร่มครับผม ฝั่งโน้นแดด เดี๋ยวน้ำร้อนครับผม เก็บครับ สวยเพื่อนๆมาอีกแล้วครับผม ใสสวยใสสวยไข่ด้วยครับ มาเรื่อยๆครับผม หมานครับวันนี้ EP 6ครับผม ไปเรื่อยๆ เก็บครับ ใส่ถัง เอาถังหลบแดดก่อนครับผมเพื่อน ร้อน มีดึงเพื่อนๆมีดึง แต่น่าจะเป็นปลาเล็ก ปลาเล็กจริงๆนะครับวัดไม่โดน เอาใหม่ครับตัวนี้น่าจะมีไซส์หน่อย น่าจะมีไซส์ สวยอยู่เพื่อนไปเก็บ สวยหน่อยตัวนี้ไซส์สวยหน่อยครับ ไซส์สวยไซส์สวย มาเรื่อยๆเพื่อนๆเอามัน อดแอดอดแอดไปครับผม อยู่ อย่างนี้อยู่ อย่างนี้อยู่ครับเพื่อนๆอยู่ มาเพลินๆครับผม อยู่อีกแล้วเก็บ เก็บครับ อยู่ไหม โอ้ยอยู่ครับอยู่ มาอีกแล้วเรื่อยๆครับผม วัดเพลินๆครับผม วันนี้ใส่สวยๆทั้งนั้น เก็บครับผม ฝนมาเพื่อนๆกลับครับผม เดี๋ยวไปสรุปปลาที่บ้านครับ ฝนตกแล้วครับผม ฝนตกแล้ว กลับครับผมเดี๋ยวสรุปปลาที่บ้านครับ ผม สรุปปลา สวยอยู่ครับเพื่อน สวยอยู่ครับปลาเยอะอยู่ครับ พอได้พอได้ ไซส์สวยๆอยู่ครับผม ไม่บึ้มมากแต่สวยครับเพื่อนๆนี่ฝนมาครับผมโน่นร้องคมคม ตกแล้วครับที่ผมตกปลาฝนตกแล้ว ร้องโคมโคมมาเลยครับ โอ้ยเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้ครับผม ปลามันจะไซส์สวยๆครับวันนี้ EP 6ครับผม เก็บ น่าจะโล2 โลได้อยู่มั้งครับ ยังไม่ได้ชั่งเลย